สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีเช้าวันดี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 สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เพจคนโลกท้องของเราค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่แม่น้ำที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ เรียกว่า Thunsee นะคะ เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากนะคะภูเขาน้ำแข็งเนาะ ก็จะไหลมาพักตัวนะคะ ที่ Thunsee แล้วก็ไหลออกจาก Thunsee นะคะ ถ้าชื่ออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอาเรเซก็ได้นะ อาเรเซได้ไหมคะ อาเรเซก็ได้เนาะ อาเรเซ แต่เรียก Thunsee ตามเมืองทูน Man kann aussprechen Interlaken. Ja. Wir können gehört auch oder Interlaken oder Spiezsee. Unanständig. Man möchte bekannt nur tun. นะคะทุกคนค่ะ โอ้สวยไหมทุกคน สวยมากๆนะทุกคนเนาะ แล้วก็เขาก็จะไหลออกไปเมือง ออกไปตามแม่น้ำอาเร่นะคะนี่แหละจากต้นแม่น้ำอาเร่ก็จะ ไหลไปเมือง Bern นะคะทุกคนค่ะ ไหลไปเมือง Bern นะคะ แล้วก็ไปต่อ โซลทูน โซลทูนแล้วไปโอเทิร์นแล้วก็ไปเมืองบรุกนะคะไม่ใช่เมืองบรุก เมืองบรุก จากบรุกแล้วก็ไปออก แม่น้ำไรน์นะคะทุกคน คนบางคนเนาะ ตอนนี้แกรนก็ ขึ้นเอาตบานนะคะ เรียบร้อยแล้ว เอาตบานนะคะนู่นน่ะ Thunsee นะคะ ก็ อยู่ข้างล่างเรานั่นเอง ไหมทุกคนโชคดีสุดๆเลยนะคะ นี่ก็คือ Thunsee นะคะทุกคนค่ะ โชคดีสุดๆเลยนะคะ ก่อนเรียกว่า ก่อนจะขึ้นเขาเนาะ ไปนะคะ ด้วยความที่ว่าเรานัดกันกับลูกๆแล้วนะคะ ว่าวันนี้จะพาลูกๆนะคะ ไปเที่ยวบนเขานะคะ ไปดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะ แต่ ทางเราดูกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ดูสภาพอากาศ วันนี้เขาบอกว่าฝนจะตกเนาะ แต่ไหนๆเรามาแล้วใช่ไหมคะ ก็อยากจะให้ลูกๆเราได้ ชื่นชมชมเชยนะคะ ชื่นชมเนาะกับความสวยความงามของเทือกเขา เพราะน้องๆยังไม่เคยไปเนาะ ครูก็สวดมนต์อธิษฐานจิตนะคะ ขออนุญาตนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงบอกฝนเอ้ยอย่าเพิ่งมาเลยนะ เอาช่วงเย็นๆค่อยมานะคะ ให้เราได้แบบ ได้ขับรถบนเขาหน่อย ก็เป็นตามนั้นจริงๆนี่ไปแล้ว <laughs> เย็ดมันไอฟักอุบะโฮเลน <laughs> นะคะ ทุกคนนี่ก็คือเนาะ ความมหัศจรรย์ นะคะ จากพลังจิต พลังอธิษฐานนะคะ เราอธิษฐานถึงสิ่งดีๆนะคะ สิ่ง งามๆเนาะ เมื่อใดที่จิตเรานะคะ คิดดีนะ หวังดีนะคะ กับผู้คน ต่อสรรพสิ่ง จักรวาลจะเกื้อหนุนเรานะคะทุกคน ว้าวเนาะลงมาข้างล่างภูเขาไม่ใหญ่เหมือนข้างล่างแล้วนะคะทุกคน แต่ก็เป็นนะคะภูเขาที่ สวยงามที่สุดนะคะ โอเคนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้แฟนก็ขอให้เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุข ความสมหวังความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ช่อง Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเรา แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ หรือกดติดตามนั่นเองนะคะ จะได้ หยุดแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะได้นะคะเป็นเพื่อนกันเนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ มีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพจิตนะคะ หรือว่าในด้านธุรกิจ ก็สามารถทักครูแอนดามาได้นะคะ ทัก inbox มาได้เลย บ๊ายบาย